เครื่อง ชุดลำโพงที่อยู่ เวทีปิดก่อนนะผมจะประกาศให้ขอความร่วมมือเอารถออกไปจอดก่อนนะ แล้วก็สตาฟเอ็กพาไปยืนตรงแถวนั้นเลยไปหลายๆคนเลยแล้วก็เขาจะได้รู้ว่าโซนไหนที่ต้องรถออกอ้าว ปิดแท็กแป๊บนึงหยุดการแข่งขันก่อนขอประกาศรถดังต่อไปนี้นะฮะหมายเลขดังต่อไปนี้นะครับ ดีแม็กขอจอหกเก้าเก้าเจ็ดนะครับขอความร่วมมือเอาไปจอดที่ลานดินด้านนอกนะฮะนิสสัน หกห้าห้าเก้าครับดสหกห้าห้าเก้านะฮะ ฟอร์จูนชอขอ ได้ ที่สตาร์ท เป็น โอ้ พอใจไหมลูกพี่ไม่พอใจเลย อ้าวฟอร์จูเนอร์ จอเชอถอฐานเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งมาสด้าบอบเก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์ ดีแม็กพอทอ หนึ่งเจ็ดสี่สี่วีโก้พอตอหนึ่งแปดสองเจ็ดวีโก้ กขเก้าหนึ่งหนึ่งแปด ดีแม็กบทหนึ่งหกสามเจ็ด
ฮะ
ไททันพอขอแปดห้าสามศูนย์
เอ้ย มองกองนี่สิ
เออเอาออกเลยนะครับไปจอดอย่าอย่าเพิ่งเบิ้ลครับ
ไอ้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 ข้าวข้าว
เอาไปจอดที่ด้านนอกเลยครับที่สตาฟสีส้มไปยืนให้หมดเลย
เพราะว่าเพราะมันรถคันสีสีเขียว
เออไปยืนไปยืนบอกเลยฮะที่เขาไปยืนก็คือรถคุณต้องออกไปจอดด้านนอกครับ ขอความร่วมมือบวกกรุณาเลยฮะ จอดด้านนอกครับผม
อ่ะลงยู <laughs> ลงยูทูบ
ที่ได้ยินนะครับประกาศรอบสองนะฮะ
คุณลงยูทูบคนเข้ามาแน่
ดีแม็กพอช
ได้พี่เอาไหม
หกเก้าเก้าเจ็ด
ได้
นิสสันดอสหกห้าห้าเก้า
อันนี้มาไล่จากเฟซบุ๊กไม่ได้
ฟอร์จูเนอร์
ไล่จากเฟซบุ๊กไม่ได้พี่
ชกชพอฐานเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งมาสด้าบม หกเก้าเจ็ดศูนย์ดีแม็กพอตหนึ่งเจ็ดสี่สี่ วีโก้พอตหนึ่งแปดสองเจ็ดวีโก้ขอก เก้าหนึ่งหนึ่งแปด ดีแม็กพอทหนึ่งหกสามเจ็ดไททันพอขอแปดห้าสามศูนย์สตาร์ทเครื่องเลย นำออกไปจอดด้านนอกครับขอความร่วมมือถ้าท่านที่ผมประกาศไปแล้วไม่ออกไปนะฮะไม่แข่งครับถือว่าท่านมีส่วนร่วม ไม่ทำให้เกิดการแข่งขันเกิดขึ้นนะฮะ
โอเคเถอะ
รอบสองไปแล้วนะฮะอีกหนึ่งโพยครับมีหลายคันครับอย่าเพิ่งดีใจ
เอาเจอกันแล้ว ซ้อมหมอวอร์มหมอ
วีออสขอทอสี่เก้าสองศูนย์ ดีแม็กพอทอสามสามสี่สาม วีโก้บวสามสี่ศูนย์สี่สตาร์ด้าบยสองห้าเจ็ดแปด ดีแม็กพอชอหกเก้าห้าเจ็ดอันนี้ประกาศไปแล้ววีโก้พอกหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ดีแม็ก ขอ ขอกสี่เก้าแปดเจ็ดวีโก้พอขอสามหกสี่เก้า วีโก้บวหกศูนย์เก้าหกปาเจโร่กงหนึ่งสามห้าศูนย์ดีแม็กพอก พอตสองแปดแปดสี่ฟอร์ดบทห้าแปดหกศูนย์ เดี๋ยวรถเครื่องเสียงเขาจะมาไม่มีที่จอดและจะไม่มีการโชว์โคโยตี้กับเครื่องเสียง
ฮัลโหลพี่อาร์ต
นะฮะจริงๆผมอยากจะให้เก็บคันละสามร้อยเลยรับรอง
พี่อาร์ตสวัสดีครับ ขายได้ไหม
ใครอยากจะจอดนะฮะ งานรถยนต์ผมติดนะคืนนี้นะฮะ
อันนี้ไอ้ไอ้ ไอ้นี่ถึงถึงบ้านแหละตอนนี้ไม่มีงานมามางานนี่งานแข่งขันดี รถยนต์รถเครื่องนี่ที่สงขลาสปีดเวย์ แล้วแล้วแล้วตัวหาเบอร์เบอร์แฟนผมเลยอ่ะ ได้ได้ได้เบอร์โทรหาแฟนผมได้เลยนะเบอร์ด้านในพี่อาร์ตติดต่อประสานงานได้เลยอ่าอ่า เอาเอานุ่มเลยมาตอนเช้า ได้ไหมพี่อาร์ตต้องบอกล่วงหน้าให้เอาทรายอะไรนะบอกเดี๋ยวมันไม่ก็ได้ทำมาอ่ะพอดีไม่มีไม่ไม่มีทรายตามพี่อาร์ตทรายพี่อาร์ต ตั้งอยู่มา อ่าเอา